มาฮอดวันเจ็ดค่อยๆนี่ย่ำน้ำแจ้งออกนี่ มันยังอยู่สี่ได้บ่นี่ สามไร่นะว่ามึงบ่สิสร้างว่าซั่นเพิ่นว่า สิสินี่จากพ่อแล้วมึงว่าซั่น สามสามเนียนมาจังซี่ ข่อยก็บ่ได้ว่านี่แหละว่าซั่น เขาก็ยังจิกอยู่ว่าซั่น สู้กันว่าสิได้ส่งได้เสียมาซะใส่แหม
ครับ
บัดนี้ไม่ออกก็ได้ถามเนียนม่วนแม่เขาเจ้ามีแม่ มีพ่อน่ะ แต่สมัยที่คนตำหูเอา
ครับ
ตัดขาหัวโหนยิบมือเอานี่แม่ ย่อมกีดินใส่เปียกกระโดดนี่แม่
ครับ
บาดนี้เนียนเนี่ยชี้ไงก็โมได้ขีดก่อนโมซะได้บาดก็ท่านหอดมือเว้า ยังยังยังสี่ยังเหลือสามมือบาด เดี๋ยวกูกับสองเนียนหนึ่งวันไปสุเนียนชี้ไงก็โมนี่ ขีดก่อนอยู่ประมาณจักสองอาทิตย์พอดี มันก็มันสิเข้าพรรษา บาดนี้ก็ ลุงสองเนียนก็แอวแม่เสียกสี แม่ก็ว่าเจ้าเด้อว่าซั่น เดี๋ยวอยู่สามมื้อ สิเข้าพรรษา สีแองเสียงเลยสองไร่เลย เดี๋ยวข่อยผู้เดียวบาด กับปู่เจ้าบ้าน ม่วงมันสามมักบาด เขาก็ขึ้นมาเด่นน้ำไม่รู้ว่าเขาไม่สีแล้วก็เลย บางมือก็เห็นผู้นึงบางมือก็เห็นผู้นึงเป็นสีหน้า สมัยนั้นยังมันมีจักรยานจักคันนอนอยู่บ้าน แต่ย่างลงวัดตีกองลงวัดเหรอ มันบ่ทันมีน้ำมันโซล่าเนาะช่วงนั้นเนาะบ่ทันมีตะเกียงบ่ทันมีน้ำมันหมูยังไงครับ มีกระเทียน กับกระบอง ก็อัน ต้มเทียนเทใส่ขวดเนี่ยไฟเฮ็ดใส่ยังไง เออตาว่าเดี๋ยว ไม่ไฟใส่ไฟสิเทใส่ป้องทั้งไปมันเฮ็ดเทียนไปตักกันเดินเนี่ย
ครับ
เสียหญ้า ทั้งเสียเขาก็นอนเป็นหมู่ อันนู้นก็สีบอกว่าท่านสีที่พินาเป็นฮอดพินามามีหลวงพี่องค์นึงเนี่ยบัด เขาก็ใหญ่ขึ้นพวกเก่าหลายเติบ มาส่วนไปเที่ยวบัดจังหวัดจะไสย่ำเลี้ยง เพิ่นมากับเนียนดิ เนียนก็ซ้ำๆกันนั่นล่ะ ถ้ายางหลอยางรองไปหลายจังหวัดที่ตัว ไปจำพรรษาทั้งหนาเด้อบัด บอกกลับมาหาปู่ปู่อยู่คนเดียวก่อน มันก็ บ่ไข่บ่หนาวน้อยนุ่มนี่เนาะ เป็นผลหนึ่ง บุญไปทิ้งแล้ววันนี้ฟังง่วงมาบ้านว่าเนี่ยก็ ชวนไปอีกไปยามบ้านแล้วเรียบบัด ว่าสามปีมามาเรียบบัด พอเช้าเอ็ดผู้ดี ปีที่สี่บวชเป็นพระถึงวิทยามัน เข้ากระละปานนี่แม่จิตที่ว่าจังได
อืม
เป็นเวลามาหกสิบสองปีก็บวช
ครับ
ก็สิคักบ่คัก
<chuckles>
ครอบครอบครัวของเจ้าก็เปรียบเสมือนคือปู่เว้าให้ฟัง
ครับ
แต่ว่าพ่อแม่มันดีอยู่เนาะ นักบินมาแล้วบ่ เออเดินทางอยู่หั่นละ
มารักษาบ่ปู่
เราเป็นคน บ่จะเป็น ที่มาอยู่นี่แปดปีแล้วล่ะ
ครับ
มาอยู่ โลกถือกระจัง ก็ได้ย้อนดู
ครับ
ที่เป็น มาแต่น้อยๆพุ่นนะ
ครับ
บ่มีครอบมีครัว สิมาอยู่หาที่ครัวแล้ว สันใดก็สันนั้นเพราะว่าโชควาสนาชะตาแย่งกันบ่ได้
ครับ
ท่านว่าบ่เชื่อหรือมันก็มีความจริงอยู่
ครับ
เออเขาจะมาลูกเจ้าไปสอบบ่ได้เด้อ สอบไปได้เยอะแต่ว่ามันบ่ได้อันที่อยากได้ก็ชะตาบ่ฮอดก็แม่นสิ
ครับ
มันบ่มันแม่นแล้วจึงขึ้นมาเสียแต่มีคนก็ได้
ครับ
คือสมมุติว่าคนคนไป เมียงนอกเมียงนาร่ำรวยบางคนไปบ่ร่ำรวยเป็นบ่ล่ะ มันเป็นจังได มันมาสู่หาผลบุญผลสร้างไว้นี่ ผลท่านไว้นี่ในวัฏฏะสงสารเป็นจริงว่า มันได้มากก็ได้ว่าบ่บ่บ่ได้ดูหมดเอาอีกคือบรรยาย มันบ่มีความดีประกอบ มันเลยได้เป็นหลงลืม เมื่อลืมไปแล้วว่าเริ่มมันเบิดแล้วนั่งสลอยที่บ้าน มันมีเหตุผลหลายอย่าง